ใครกำลัง plan เที่ยวหน้าร้อนอยู่บ้างครับ นอกเหนือจากเรื่องตั๋วเรื่องที่พักอีกเรื่องที่อาจจะต้องดูนิดหนึ่งคือเรื่องสุขภาพ อย่างโรคหัดนี่แหละครับ เหมือนจะไกลตัวนะ แต่เอาจริง ๆ ก็ยังน่ากังวลอยู่
ใช่เลยค่ะ ยิ่งถ้าดูข้อมูลจากอเมริกา อย่างปี 2025 นี่ถือว่าเจอผู้ป่วยเยอะรองลงมาเลย ตั้งแต่เขาประกาศว่ากำจัดโรคนี้ไปเมื่อปี 2000
หรอครับ อย่างที่ไหนบ้างครับ
อย่างเท็กซัสนี่ก็เจอไป 700 กว่าคนเลยนะคะ เสียชีวิตไป 2 คนด้วย หรือถ้ารวมๆอีกสัก 11 รัฐก็นับพันคนเลย แล้วที่น่าสนใจคือหลายๆ เคส จุดเริ่มต้นมันมาจากการเดินทางระหว่างประเทศนี่แหละค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่า คนที่อาจจะยังฉีดวัคซีนไม่ครบ หรือยังไม่ได้ฉีดเลย
ค่ะ ประมาณนั้น
พอเดินทางไปประเทศที่โรคยังระบาดอยู่ พอกลับมาก็เลยมาแพร่เชื้อในบ้านเราต่อ
ถูกต้องค่ะ ในชุมชนที่อาจจะมีคนฉีดวัคซีนน้อยหน่อยก็เลยระบาดได้ อย่างที่คุณหมอนาธานโลบอกเลยค่ะว่า การระบาดในสหรัฐเนี่ยมันมักจะเริ่มจากเคสที่มาจากต่างประเทศ หรือ imported case ที่เกี่ยวกับการเดินทางนี่แหละ
อืม เข้าใจเลยครับ งั้นแสดงว่าใครจะเดินทางช่วงนี้ การทำความเข้าใจเรื่องโรคหัด การป้องกันตัวเองเนี่ยสำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่า ถ้าสงสัยว่าติดเชื้อควรทำยังไง วันนี้เรามาคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันจากข้อมูลที่เรามีนะคะ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่ทำไมโรคหัดถึงน่ากังวลเป็นพิเศษครับ มันร้ายแรงยังไงนะ
หลักๆ เลยคือมันติดต่อง่ายมากๆ ค่ะ เรียกว่าถ้าคนไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ย ไปอยู่ใกล้คนที่เป็นโรค มีโอกาสติดเชื้อสูงถึง 90%เลยนะ
โห 90%
ใช่ค่ะ แล้วเชื้อเนี่ยมันแพร่ทางอากาศได้ เวลาคนไข้อาจจาม หรือแม้แต่หายใจออกมา เชื้อก็ลอยอยู่ในอากาศได้ แถมยังอยู่บนพื้นผิวต่างๆ ได้นานด้วยนะคะ ตั้ง2 ชั่วโมงเนี่ย
โห 2 ชั่วโมงบนพื้นผิวนี่นานเหมือนกันนะ แสดงว่าเราเผลอไปจับอะไรเข้าแล้วมาจับหน้าจับตาก็เสี่ยงเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ก็ต้องระวังเรื่องสุขอนามัยส่วนตัวดีๆ เลย
และมีพื้นที่ไหนในโลกที่ยังต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ก็มีหลายประเทศค่ะที่ยังเจอการระบาดอยู่เรื่อยๆ อย่างในยุโรปก็มีโรมาเนีย ไอร์แลนด์ ออสเตรีย หรือถ้าในเอเชียบ้านเราก็อินเดีย อินโดนีเซีย แล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ แต่ประเด็นสำคัญคือ ต่อให้เราไม่ได้เดินทางไปประเทศที่มีการระบาดหนักๆเลยนะ ความเสี่ยงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี
อ๋อ ยังไงครับ
คืออย่างที่คุณหมอพาโลวาราดีผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาเขาชี้เลยว่า พวกสนามบินหรือบนเครื่องบินเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดที่คนจากทั่วโลกมาเจอกัน มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่เราจะไปรับเชื้อมาได้ง่าย ๆ เลย
นึกภาพออกเลยครับ สนามบินนี่คนเยอะมาก มาจากทุกที่จริง ๆ และอย่างนี้วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคืออะไรครับ
การป้องกันที่ตรงจุดสุดก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ซึ่งทำได้ 2 ทางหลักๆ เลย 1 คือฉีดวัคซีนค่ะ ตัว MMR หรือ MMRV ให้ครบ 2 เข็ม
ครับ
ซึ่งเข็มที่2เนี่ยควรจะฉีดก่อนเดินทางอย่างน้อยสัก 2 สัปดาห์นะคะ ให้ภูมิคุ้มกันมันขึ้นเต็มที่ก่อน
2 สัปดาห์นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนทางที่ 2 คือมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติอยู่แล้ว กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็คือคนที่เกิดก่อนปี 1957 นะคะ
อ๋อ ทำไมต้องเป็นก่อนปีนั้นครับ
เพราะว่าช่วงนั้นโรคหัดมันระบาดทั่วไปเลย วัคซีนยังไม่มี คนส่วนใหญ่ก็เลยเคยติดเชื้อกันมาแล้ว ก็เลยมีภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิตค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเคยเป็นหัดตอนเด็กๆแล้วเนี่ย ก็น่าจะโอเคแล้วไหม ยังต้องกังวลเรื่องวัคซีนอีกเหรอครับ
คำถามดีค่ะ คือถ้ามั่นใจจริง ๆ ว่าเคยเป็นหัดแล้วก็ถือว่ามีภูมิคุ้มกันค่ะ แต่หลายครั้งเราอาจจะจำผิด หรือข้อมูลคลาดเคลื่อนได้ การฉีดวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์เนี่ยก็เป็นการยืนยันที่ดีที่สุดค่ะ
อ๋อ โอเคครับ แล้วมีกลุ่มไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ อย่างเด็กเล็กๆล่ะครับ
มีค่ะ กลุ่มที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยก็คือทารกที่อายุน้อยกว่า 6 เดือน กลุ่มนี้เขายังฉีดวัคซีนไม่ได้ คืออาจจะได้รับภูมิจากคุณแม่มาบ้าง ถ้าคุณแม่ฉีดวัคซีนนะคะ แต่ภูมิมันก็จะค่อยๆ หมดไปตอนอายุประมาณ 6 เดือน
ครับ
ส่วนเด็กอายุ 6-11 เดือน ถ้าจำเป็นต้องเดินทางจริง ๆ นะคะ ก็ควรจะฉีด 1 เข็มก่อนเดินทางอย่างน้อย 2 สัปดาห์เหมือนกัน แต่ต้องย้ำว่าเข็มนี้เป็นเข็มพิเศษนะคะ ไม่ได้นับรวมใน 2 เข็มหลักที่ต้องฉีดตามตารางปกติ คือตอน 12-15 เดือนกับ 4-6 ปี ยังไงก็ต้องไปฉีดเพิ่มตามกำหนดอยู่ดีค่ะ
เคลียร์ครับ แล้วพวกผู้ใหญ่ล่ะครับ ถ้ามีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น คนที่ปลูกถ่ายอวัยวะ หรือว่ากำลังรักษามะเร็งด้วยเคมีบำบัด กลุ่มนี้ทำยังไงครับ
กลุ่มนี้จะซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วอาจจะฉีดวัคซีนไม่ได้เลยค่ะ คุณหมอเดวิดฮิกกินที่เป็นกุมารแพทย์ เขาเน้นเลยค่ะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอทุกครั้งก่อนที่จะวางแผนเดินทาง
ทุกครั้งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าจะไปต่างประเทศ หรือแม้แต่ในอเมริกาเอง ถ้าเป็นพื้นที่ระบาด การตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปเนี่ย ต้องพิจารณาความเสี่ยงเฉพาะบุคคลแบบรอบคอบมากๆเลยค่ะ
แล้วในกรณีที่ฉีดวัคซีนไม่ได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม มีคำแนะนำอื่นๆไหมครับ
มีค่ะสำคัญมากเลยคือคนที่เดินทางด้วยกันทุกคน ควรจะต้องมั่นใจว่าตัวเองฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ เหมือนช่วยกันสร้างกรอบป้องกันให้คนที่ฉีดไม่ได้
อ๋อ ให้คนรอบข้างช่วยกัน
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็ต้องเน้นเรื่องสุขอนามัยส่วนตัวมากๆ ล้างมือบ่อยๆ เลี่ยงการสัมผัสพื้นผิวสาธารณะที่ไม่จำเป็น ใส่หน้ากากในที่ที่คนเยอะๆ แล้วก็ควรจะคุยกับคุณหมอเผื่อไว้ด้วยค่ะว่า ถ้าเกิดไปสัมผัสเชื้อขึ้นมา จะมีทางเลือกอะไรบ้าง เช่น อาจจะมีการให้ยาอิมมูโนโกลบูลิน ภายใน 6 วันหลังสัมผัส อันนี้อาจจะพอช่วยลดความรุนแรงของโรคได้บ้าง
แล้วถ้าเกิดเราไม่แน่ใจประวัติวัคซีนตัวเองเลยจำไม่ได้ว่าเคยฉีดครบหรือยัง ทำไงดีครับ ต้องไปตรวจเลือดหาภูมิคุ้มกันก่อนไหม
คุณหมอฮิกินแนะนำว่าจริง ๆ แล้วการฉีดกระตุ้นไปเลยเนี่ยง่ายกว่าแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
อ้าวเหรอครับ ฉีดซ้ำได้เหรอ
ได้ค่ะ แม้ว่าจะเคยฉีดครบ 2 เข็มไปแล้ว การฉีดเพิ่มก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ดีกว่าเสียเวลาไปตามหาประวัติเก่า หรือไปตรวจเลือดหาแอนติบอดีซึ่งผลมันก็อาจจะไม่แม่นยำเสมอไป แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
โอเค ชัดเจนเลยครับ ฉีดเพิ่มไปเลย ง่ายกว่า ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ อาจจะไปสัมผัสเชื้อมาไม่ว่าจะตอนเที่ยวอยู่หรือกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตาม เราควรทำยังไงต่อครับ
สิ่งแรกเลยนะคะ ติดต่อสถานพยาบาลหรือคุณหมอทันทีเลยค่ะ แจ้งประวัติการเดินทางแล้วก็อาการที่เราสงสัยให้ละเอียดเลย คุณหมอเขาอาจจะพิจารณาให้ตรวจหาเชื้อ แล้วก็ซักประวัติเรื่องวัคซีนอีกทีค่ะ อย่าลืมว่าโรคนี้มันมีระยะฟักตัวนะคะ อาจจะนานเป็นสัปดาห์เลยถึง 2 สัปดาห์เลยกว่าจะเริ่มแสดงอาการ
อาการเริ่มต้นมันเป็นยังไงนะครับ ที่บอกว่าคล้ายๆหวัด
ใช่ค่ะ เริ่มแรกเลยจะเหมือนเป็นหวัดธรรมดาเลย มีไข้ น้ำมูกไหล ไอ ตาแดง น้ำตาไหล ประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นสัก2-3วันถึงจะเริ่มมีผื่นแดงๆ ขึ้นตามตัว อันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของหัดเลย บางคนอาจจะมีจุดขาวๆ ขอบแดงๆ ในปากด้วย ที่เรียกว่า Koplik spots นะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ที่สำคัญมากๆ เลย ตามที่คุณหมอวอซิมบาลานผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อแนะนำคือต้องแยกตัวเองออกจากคนอื่นค่ะ
เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ
ถูกต้องค่ะ โดยต้องเริ่มแยกตัวตั้งแต่ 4 วันก่อนที่ผื่นจะขึ้นไปจนถึง 4 วันหลังจากที่ผื่นขึ้นแล้วนะคะ
ครับผม โห ข้อมูลครบถ้วนมากเลยครับ สรุปสั้นๆ อีกทีก็คือ โรคหัดเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องระวังอยู่เสมอเวลาเดินทาง การฉีดวัคซีนให้ครบเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเงื่อนไขสุขภาพพิเศษ หรือเป็นกลุ่มเสี่ยง ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเดินทางเสมอ และถ้าสงสัยว่าสัมผัสเชื้อต้องรีบติดต่อแพทย์ทันที
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนภาพใหญ่ที่น่าสนใจนะคะ
ยังไงครับ
คือการที่โรคที่เราเคยคิดว่าเราควบคุมได้แล้ว อย่างโรคหัดเนี่ย มันยังกลับมาสร้างปัญหาได้เรื่อยๆ โดยมีเรื่องการเดินทางเป็นปัจจัยสำคัญ มันเหมือนตอกย้ำเลยว่าสุขภาพของผู้คนทั่วโลกเนี่ย มันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย แล้วการจะควบคุมโรคในยุคที่คนเดินทางกันง่ายขนาดนี้ มันเป็นความท้าทายจริง ๆ ค่ะ ที่ต้องอาศัยทั้งความร่วมมือแล้วก็ความเข้าใจจากพวกเราทุกคนเลยนะคะ